ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
สวัสดีค่ะ โลกนี้พระเจ้าทรงสร้างวันนี้จะพาเด็กๆไปเข้าสวนลงมือปลูกผักกินเองกันค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าผักในตลาดก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมจะต้องมานั่งปลูกเองให้เหนื่อย แต่เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าการปลูกผักกินเองมีประโยชน์มากๆ เราจะได้กินผักที่สดและดีต่อสุขภาพมากกว่า ไม่ต้องไปกังวลกับยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีตกค้างในผักด้วย ประหยัดเงินและคนในบ้านก็จะได้ทำกิจกรรมด้วยกัน ตั้งแต่การช่วยกันเตรียมดินสำหรับปลูกผัก การช่วยกันรดน้ำต้นไม้หรือต้นผักของเรา การเก็บผักและการทำอาหารด้วยกัน แถมยังเป็นการดูแลโลกด้วยนะคะ เพราะว่าผักที่วางขายบางชนิดก็จะถูกขนส่งมาจากที่ไกลๆ ต้องแช่แข็งเพื่อรักษาความสด ต้องใส่กล่อง ใส่ถุงสวยๆ เพื่อดึงดูดคนซื้อ และขายได้ในราคาที่แพงขึ้น ทั้งหมดอ่ะต้องใช้พลังงานและทรัพยากรมากมายหลายอย่างเลยนะคะ แถมพวกกล่องหรือว่าแพ็กเกจต่างๆ ก็จะกลายเป็นขยะกองโตที่ต้องหาวิธีกำจัดที่เหมาะสม หรือไม่ก็จะกลายเป็นมลพิษในดิน ในน้ำ และในอากาศด้วยค่ะ การปลูกผักกินเองเลยเป็นอีกวิธีบอกรักโลกนะคะ ยัง ยังไม่พอค่ะการปลูกผักกินเองยังสามารถนำไปเป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อนบ้านหรือคนรู้จักได้ด้วย ได้เห็นบางคนที่ปลูกผักและมีการเอาไปวางแจกหน้าบ้านให้คนผ่านไปผ่านมาหยิบไปกินได้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เห็นแล้วทำให้ใจฟูมากๆนะคะ เพิ่มอีกนิดค่ะ ก็คือว่าการปลูกผักกินเองยังทำให้มีความสุขด้วย เด็กๆลองเอาเมล็ดผักหยอดลงหลุมดูนะคะ วันที่เห็นเขาโผล่ใบเล็กๆขึ้นมา โคตรดีใจเลยค่ะ วันที่แตงกวาออกดอกและเปลี่ยนเป็นลูกเล็กนิดเดียว แล้วค่อยๆโตขึ้นจนเก็บกินได้ มันภูมิใจมาก มากกว่าสอบได้เกรดสี่อีกแล้วมั้ง มา มาปลูกผักกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ คิดก่อนว่าจะปลูกอะไร แนะนำว่าปลูกผักที่ชอบกินค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะปลูกยากไหม เพราะเราต้องหาข้อมูลของเขากันอยู่แล้ว อย่าลงมือปลูกโดยไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับต้นไม้ที่เราจะปลูกนะคะ เราจะกลายเป็นคนมือร้อนที่ปลูกอะไรก็ตาย เพราะต้นไม้แต่ละต้นเขาก็มีความต้องการน้ำ ต้องการแดด และดินที่แตกต่างกันค่ะ ที่สำคัญคือชวนคนในบ้านมาช่วยกันออกความคิดเห็นนะคะ เพราะแต่ละคนก็อาจจะชอบกินและอยากปลูกที่แตกต่างกัน นอกจากนั้นจะได้แบ่งงานกันทำด้วยค่ะ ตอนเด็กๆเฮ้ยก็มีหน้าที่รดน้ำต้นไม้หลังจากกลับจากโรงเรียนนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องช่วยถอนหญ้าด้วย วันหยุดเลยกลายเป็นวันครอบครัวที่ทุกคนก็จะมาช่วยกันดูแลผักที่เราช่วยกันปลูกค่ะ ทีนี้พอรู้แล้วว่าจะปลูกอะไร ก็ต้องเตรียมดินให้เหมาะกับต้นไม้ที่เราจะปลูกนะคะ ดินที่ไม่ดีก็บำรุงให้ดีขึ้นได้ค่ะ มีคนแชร์เรื่องการปรุงดินไว้เยอะเลย นายเองก็เคยปลูกต้นไม้แล้วตายนะคะ แค่ตะไคร้ก็ตาย เพราะคิดว่าการปลูกคือการเอาต้นไม้วางลงไปในดินแล้วก็รดน้ำ ความจริงดินที่แข็งไม่มีธาตุอาหารให้ต้นไม้ ก็เหมือนเราเอาต้นไม้ไปขังให้อดน้ำนั่นแหละค่ะ นอกจากนั้นก็ต้องคิดถึงเรื่องแสงแดด เพราะว่าต้นไม้เขาก็ต้องการแดดเพื่อสังเคราะห์แสง เราต้องหาที่ปลูกที่เขาจะโดนแสง หรือถ้าปลูกในกระถางก็ต้องวางในจุดที่โดนแดด จะแดดจัดมากขนาดไหน ก็แล้วแต่ต้นผักต้นไม้ของเราอีกเหมือนกันนะคะ บางคนคิดว่าคะน้ากวางตุ้ง หรือกะหล่ำปลีต้องปลูกในร่ม เพราะมันดูอวบๆใช่ไหม จริงๆแล้วเขาชอบแดดจัดทั้งวันเลยนะคะ เราเห็นบางคนปลูกผักบนดาดฟ้า ปลูกแตงโมบนดาดฟ้าก็มี เพราะงั้นปลูกผักในกระถางก็อาจจะเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับคนที่บ้านอยู่ในเมืองค่ะ หลังจากเตรียมดินและหาที่วางกระถางได้แล้ว ก็ลงมือปลูกกันเลยนะคะ ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่จะปลูกก็อาจจะไปหาซื้อมาก็ได้ หรืออาจจะเอาเมล็ดของผักบางชนิดที่เราเคยซื้อมากินค่ะ เอามาปลูกต่อได้นะคะ อย่างมะเขือเทศ พริก ฟักทอง ฟักเขียว อ้อผักบางอย่าง เราต้องทำค้างให้เขาเกาะหรือว่าเลื้อยนะคะ อย่างแตงกวาหรือว่าถั่วพูหรือว่าถั่วฝักยาว หรือว่าบวบค่ะ พวกนี้จะต้องทำค้างนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการดูแลรดน้ำ จับหนอนหรือกำจัดแมลงค่ะ ถ้าจะให้ปลอดภัยก็อาจจะเลือกใช้น้ำมันสะเดานะคะ หรือน้ำส้มควันไม้ ปลอดภัยทั้งตอนใช้และตอนกินค่ะ ขอให้สนุกและมีความสุขกับการปลูกผักกินเองนะคะ
พระเจ้าประทานสัญญาว่าคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะเกิดผล